วิทยาลัยเชียงราย เราเชื่อในพลังของการศึกษา เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตและสังคม จึงสร้างสรรค์โอกาสทางการศึกษา ให้แก่เยาวชนภาคเหนือตอนบน เพื่อก้าวไปสู่อนาคตที่สดใส ภายใต้ปรัชญาการศึกษา ความรู้คู่คุณธรรม นำสังคม และมีปณิธานมุ่งผลิตบัณฑิต ให้มีภูมิรู้ภูมิธรรม และสร้างสรรค์สังคม ด้วยวิสัยทัศน์เป็นสถาบันอุดมศึกษาเอกชน ที่ผลิตบัณฑิตให้มีทักษะอาชีพระดับสูง มีจิตสาธารณะ และร่วมสร้างสรรค์สังคม หลักสูตรของเรามุ่งส่งเสริมให้นักศึกษาได้คิด วิเคราะห์ และต่อยอดอย่างสร้างสรรค์ ภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิดจากอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญ จนสามารถพัฒนาผลงานที่ได้รับรางวัลในระดับประเทศอย่างต่อเนื่อง วิทยาลัยเชียงราย จึงถือกำเนิดขึ้น โดยได้รับอนุญาตจัดการศึกษาระดับปริญญาตรี จากทบวงมหาวิทยาลัย เมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก บริหารงานภายใต้การกำกับดูแลของสภาวิทยาลัยเชียงรายตามโครงสร้าง โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรอิน จันเจริญ เป็นอธิการบดี มีรองอธิการบดี สี่ ฝ่าย และมีคณะกรรมการบริหารงานตามพันธกิจด้านต่างๆ เป็นที่ปรึกษา
วิทยาลัยเชียงราย เป็นสถาบันอุดมศึกษาในกลุ่มผลิตและพัฒนาบุคลากรวิชาชีพ และสาขาจำเพาะ โดยปฏิบัติตามพันธกิจอย่างครบถ้วนและมีคุณภาพ ทั้งในด้าน การผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพให้มีทักษะอาชีพในระดับสูง สร้างงานวิจัยและนวัตกรรมที่มีคุณภาพทุกคณะสาขาวิชา พัฒนาอาจารย์ บุคลากรให้มีคุณภาพ พัฒนานักศึกษา บริการวิชาการเพื่อสังคม และทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม และการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ จากจำนวนนักศึกษาเพียง เก้าสิบเจ็ด คนในวันแรก สู่วันนี้ วิทยาลัยเชียงรายได้ผลิตบัณฑิตคุณภาพออกไปพัฒนาและรับใช้สังคมแล้วมากกว่า ห้าพัน คน
สร้างผลงานที่น่าภาคภูมิใจมากมาย อาทิ นวัตกรรมด้านการพยาบาล
รางวัลนวัตกรชุมชนดีเด่น จากโครงการชิงเก็บ ชิงเผากิ่งลำไย และเพิ่มมูลค่าการผลิตน้ำส้มควันไม้ ด้วยเตาเผาถ่านน้ำส้มควันไม้มลพิษต่ำ
รางวัลชนะเลิศการประกวดโครงงานกล้าใหม่สร้างสรรค์ชุมชน สาม ปี เข้าร่วมการแข่งขันรถแข่ง Formula Student เข้าร่วมการแข่งขันโครงร่างวิจัยพลังงาน โครงการสมุนไพร สุขใจสันทราย โครงการนาฬิกาชีวิต และการบริการวิชาการก้านสุขภาพแก่ชุมชน ปัจจุบัน วิทยาลัยเชียงราย เปิดสอน หก คณะ สิบสี่ หลักสูตร บนพื้นที่ของวิทยาลัยกว่า หนึ่งร้อย ไร่ ครอบคลุมระดับปริญญาตรี และบัณฑิตศึกษา ประกอบไปด้วย
คณะบริหารธุรกิจ
คณะวิศวกรรมศาสตร์
คณะแพทย์แผนตะวันออก
คณะสาธารณสุขศาสตร์ คณะพยาบาลศาสตร์ บัณฑิตวิทยาลัย
เราร่วมกันสร้างสรรค์พัฒนา มุ่งมั่นขับเคลื่อนสู่เป้าหมายอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อปลูกฝังบัณฑิตให้มีคุณภาพ เปี่ยมด้วยคุณธรรม และตรงความต้องการของตลาดแรงงาน และก้าวสู่การเป็นมหาวิทยาลัยแห่งสุขภาพ Healthy and Green University โดยเน้นการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ลดการใช้พลังงานและของเสีย การจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างเป็นระบบ สอดคล้องกับพันธกิจทุกด้านของวิทยาลัยในมิติที่ครอบคลุม
Healthy Learners นักศึกษามีสุขภาวะ สมรรถนะ และคุณภาพชีวิตที่ดี Healthy Staff อาจารย์และบุคลากรมีสุขภาวะในการทำงาน และการพัฒนาศักยภาพอย่างต่อเนื่อง Healthy Environment สภาพแวดล้อมการเรียนรู้ที่ปลอดภัย สะอาด และเอื้อต่อสุขภาพ Healthy Community Engagement การเชื่อมโยงการเรียนรู้ วิจัย และบริการวิชาการกับสุขภาวะชุมชน เพราะความใส่ใจคือพื้นฐานของการปลูกฝังองค์ความคิด เราจึงตั้งใจมุ่งสร้างบัณฑิตอย่างมีคุณภาพ วิทยาลัยเชียงรายจะยังคงเดินหน้าพัฒนา สู่การเป็นสถาบันอุดมศึกษาที่มีคุณภาพอย่างมั่นคงและยั่งยืน